ก็ขอเจริญสุข เจริญพร เจริญสุขสวัสดี ญาติโยมช่องมะลิ CHANNEL ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ตอนนี้ก็ร้อนร้อนร้อนอบอ้าวเหมือนกับฝนจะตก แต่ว่าร้อนก็ร้อนภายในก็ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะแต่ว่าจิตใจของเรา เยือกเย็น ด้วยอำนาจของศีลของธรรมด้วยอำนาจของบุญ คิดมาเวลาใดก็มีความสุขเวลานั้นท่านทั้งหลาย เมื่อวานนี้ ช่องให้โชคก็มา ช่องรวมโชครวยโชคก็มาเมื่อวานนี้ ก็ได้ปรารภก็ได้สนทนาหลายๆอย่าง เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล ในขณะที่สนทนาในขณะที่ปรารภพูดคุย ก็มีรถมาส่งวัสดุ รถมาส่งวัสดุ เอามาส่งให้อาตมานี่แหละมีญาติโยมผู้มีศรัทธา ได้เอา วัตถุมาถวาย เป็นกล่องเล็กๆอาตมาก็เลยแกะดู ปรากฏว่าเป็นเหรียญ ครูบาอาจารย์ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นเหรียญสายของ สมเด็จรุ่นหรือว่าสมเด็จรุ่น แห่งนครจำปาสักนี่แหละ ท่านเป็นลูกศิษย์สมเด็จรุ่นหรือว่าสมเด็จรุ่น แห่งนครจำปาสัก อาตมามาดูแล้วสวยๆเป็น วัตถุมงคลเป็นเหรียญหล่อเหรียญเล็กๆเป็นเหรียญเนื้อเงิน ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์สวยงามมาก แล้วก็จะมีตัวเลขกำกับด้วยเหมือนกับตัวเลขที่เป็นโค้ดนี่แหละ เหมือนกับตัวเลขที่เป็นโค้ด หรือว่าเป็นเลขพศเป็นอะไรนี่แหละแต่ว่าดูแล้วก็สวยงาม นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นบุญของอาตมา ที่ญาติโยมได้ ส่งวัตถุมงคลมาให้ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับญาติกับโยม แล้วก็ขอ อนุโมทนาชื่นชมยินดีทุกท่านทุกคน ที่ได้ทำบุญสุนทรทานได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ วัดวาพระศาสนาได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นทำบุญหลายๆอย่างนั่นแหละ ที่โอนเข้ามาก็ดีก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคน ขอบุญขอกุศลคุณงามความดี ได้อภิบาลประทานพรขอให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัยขอให้ท่านทั้งหลายมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขออภัย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด เป็นสถานการณ์ช่วงโควิด แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนครูบาอาจารย์ หลวง ปู่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆถ้าจะไม่ผิดหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยตามที่เคยฟังประวัติท่าน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์สุสานทุ่งมนท่านได้ทำตะกรุดดอกเล็กๆไว้ ทำตะกรุดดอกเล็กๆไว้แล้วก็มีเหรียญเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ด้วยเลี่ยมกรอบอย่างดี ท่านทำไว้เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยมเพราะว่าท่านเคยบอกไว้ว่า ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านบอกไว้ว่ามันจะเกิดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้มีตะกรุด หลวงปู่ไว้นะว่างั้นเป็นตะกรุดวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์สุสานทุ่งมนแต่ว่าตะกรุด ก็ได้หมดแล้วล่ะตะกรุดนะ เพราะว่าญาติโยมก็ได้เอาไปสักการะบูชาหลายท่านหลายคน เป็นตะกรุดหลวงปู่เสกเองหลวงปู่หงส์เพิ่นเสกเองท่านเสกเอง ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของญาติของโยมที่ได้ไปหลายปีแล้วล่ะอันนี้พูดมา ก็มีคนถามด้วยหลายเรื่องนี่แหละ ถามเกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนี่แหละสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้จะทำยังไงว่างั้นหลวงปู่ก็ให้ตะกรุดไปเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ แต่ว่าเป็นตะกรุดของหลวงปู่นะ หลวงปู่ท่านทำให้เป็นกำลังใจจะเป็นดอกเล็กๆแล้วก็มีเหรียญเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เลี่ยมกรอบอย่างดีแล้วก็มี สร้อยด้วยเป็นหน้าเป็นเชือกนี่แหละธรรมดา ท่านทำให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลว่าท่าน ถ้าตะกรุดไม่เพียงพอกันแล้วจะทำยังไงว่างั้น ตะกรุดผ้าตะกรุดของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยสุสานทุ่งมน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ไม่เพียงพอแล้วจะทำยังไง หลวงปู่ก็บอกว่าให้ตั้งอกตั้งใจเด้อให้รักษาศีลห้าว่างั้นเด้ ให้รักษาศีลห้า แล้วก็จะเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคล โรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็จะไม่มาก้ำก่ายไม่มาเข้าใกล้ของเรา แต่ว่าพวกเราท่านทั้งหลายก็จะได้ประมาทก็จะได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละท่านทั้งหลายอนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังคือความเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นั่นแหละ ถ้ามีตัวมีตนอย่างไรมันก็มีทุกข์ตัวกูของกูกูดีกูเด่นกูมั่งกูมีกูดีกูได้ดิตัวกูของกูจะมีกูมาทันที ในเมื่อมีตัวกูของกูมาแล้วบัดนี้ มันเป็นอะไรล่ะมันก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่นเด้อันนี้ก็ของกูอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูอันนั้นก็ของกูเอาไปเอามาก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เด้อันนั้นของกูอันนี้ของกูนะ อันนี้ของกูอันนี้ทรัพย์สมบัติกูนี่อะไรประมาณนี้แหละ นั่นแหละท่านทั้งหลาย ในช่วงแบบนี้ก็ขอ ก่อนหลับก่อนนอนก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ ได้เจริญเมตตาภาวนาเพื่อให้เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลแก่ท่านทั้งหลายเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเด้อ เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลคุณทวี นอนหลับก็ขอให้ฝันดี ก่อนหลับก่อนนอนก็ขอให้ทำจิตทำใจให้นิ่งๆ ทำจิตทำใจสบายๆปล่อยธรรมดาสบายๆทำจิตทำใจให้สบายๆสมมุติว่าเราฝันเราอะไรก็จะฝันดี ฝันเป็นสิริเป็นมงคล แต่ว่าเวลาเรานอนเราคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่คิดนั่นคิดนี่เก็บมาใส่หัวขมอง นอนไปจิตก็ปรุงแต่งเด้ อารมณ์ปรุงแต่ง สัญญาก็เกิดขึ้นความจำได้หมายรู้อดีตก็เกิดขึ้นมันจะเป็นฝันปรุงแต่งฝันก็จะฝันไม่แม่น หรือว่า ฝันก็มีหลายฝันเนาะบางคนก็ฝันเป็นเลขเป็นหวยบางท่านบางคนก็ ฝันเป็นโชคเป็นลาภบางท่านบางคนก็ฝันเป็นลางบอกเหตุบางท่านบางคนก็ฝันเป็นนิมิตหมายอะไรนี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เอาเด้อสู้เด้อสู้เด้ออาตมาก็ให้กำลังใจญาติโยม ให้สู้ให้สู้ให้สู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 ้ ที่ใดมีเจริญที่นั้นก็มีเสื่อมที่ใดมีเสื่อมที่นั้นก็จะมีความเจริญมันจะรองรับกันนี่แหละท่านทั้งหลาย ไม่แน่นอนนะอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนก็ได้ท่านทั้งหลาย ในช่วงเราเจอวิกฤตแบบนี้อะไรอะไรก็มากระทบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะเป็นฟ้าหลังฝนก็ได้ ฟ้าหลังฝนแบบไหนล่ะ ฝนตกมืดฟ้ามัวดินครั้งแรกๆใช่ไหมมีลมมีพายุเข้าแต่ว่าเมื่อหมดลมหมดพายุแล้วฝนไม่ตกแล้วฟ้าก็จะใสนี่แหละฟ้าหลังฝน ท่านทั้งหลายเอ๋ยมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขให้ร่ำให้รวยให้ดีให้ได้ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเด้อของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีล
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็ได้นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมดูภาพตามนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเหรียญวัตถุมงคล ที่ปู่ท่านได้พูดให้ฟังในเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจนะคะ ดูดีๆอาจจะเป็นโชคลาภในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นี้ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมดูแล้วพิจารณาแล้วเห็นเป็นตัวไหนน้อ เพราะว่ามีอักขระยันต์อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเลขเห็นชัดเจนเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขเหรียญวัตถุมงคลชัดเจน นะคะ ก็จะมี เลข1นะคะ เลข4 เลข6 เลข2นะคะ นี่ก็คือชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม สำหรับ อักขระยันต์ก็ดูดีๆนะคะ มีอักขระยันต์อยู่นะคะ ดูดีๆ อักขระยันต์ก็เหมือนกับตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมเห็นอักขระยันต์เป็นตัวเลขไหมเนาะ ตาดีมีบุญนะคะ ตาดีมีโชคนะคะ ก็ดูตัวเลขด้วยนะคะดูอักขระยันต์ด้วยนะคะ อักขระยันต์หลังเหรียญนะคะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนไหมเนาะ แต่ตัวเลขชัดเจนมากเลยนะคะท่านผู้ชม เลข 1 4 6 2ชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม 6226 นะคะ เลข 6 เอาหัวขึ้นเป็นเลข 9 นะคะ อาจจะเห็นเป็น 2926 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะคะเป็นการวิเคราะห์ดูไปสบายๆ ใจดีใจเย็นสบายๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สำหรับเหรียญวัตถุมงคล มีอักขระยันต์ด้วยนะคะท่านผู้ชม อักขระยันต์บางท่านก็อาจจะเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะ อักขระยันต์ก็สำคัญเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะท่านผู้ชม ก็ดูไปนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นโชคลาภก็ได้นะคะ สาธุขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอบารมีวัตถุมงคล เหรียญอักขระยันต์นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภ ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ มะลิก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ